กรรมการอึ้ง ปุ๊กลุกเผยภาพแห่งความลับเฟ้นเฟ่นเหตุถามคนไหนคือเธอ เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ความสวยของเธอนั้นมีมงกุฎการันตี เพราะเธอคือมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สพ.ศ. 2553 เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาล 2010 ที่ลาสเวกัสประเทศสหรัฐอเมริกา จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล ล่าสุด วันที่ 13 เมษายน ปุ๊กลุกได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองสมัยที่เรียนม.ปลาย เป็นภาพที่ถ่ายกับเพื่อนๆ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่ากี้มาช้ากี้ขอโทษเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่เคยเปิดเผยใคร เพราะแกเลยนะอีกี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมป้าคะขอทรงซอยรากไซเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหาค่าไม่เจอกันอดีต หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาถามกันเพียบว่าปุ๊กลุกคือคนไหน